โรงเรียนบ้านด่านเดิมทีเนี่ยเป็นโรงเรียนของตำรวจตระเวนชายแดน และโรงเรียนของเราปัจจุบันก็เป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
แดนดินถิ่นกำเนิดต้นแม่น้ำน่านที่หลั่งไหลรายล้อมเป็นรั้วให้โรงเรียน แต่ก็เป็นอุปสรรคขัดขวางในการมาเล่าเรียนของเด็กๆบ้านไกล ที่ต้องใช้การเดินเท้ามาโรงเรียน การจัดการการศึกษาที่ยุ่งยากจากความหลากหลายของชนเผ่า ทั้งชาวถิ่น ลั้ว ม้ง ที่มีหลากหลายทั้งวัฒนธรรม แต่ที่เหมือนกันคือ เด็กๆ ครอบครัวมีฐานะยากจน สังเกตได้จากเสื้อผ้า และไม่มีรองเท้าใส่มาโรงเรียน
นักเรียนของโรงเรียนบ้านด่านของเราเนี่ยมี หลายชนเผ่านะครับ ชนเผ่าที่มากก็เป็น ชาวถิ่น แล้วก็มีลัวะ แล้วก็มีม้ง นะครับ ซึ่งการจัดการศึกษาค่อนข้างที่จะลำบากและก็ยุ่งยาก
มีนาคม April เมษายน
แม้โรงเรียนจะอยู่ห่างไกล แต่ผู้บริหารโรงเรียนยังใส่ใจในภาษาสากล ได้จัดหาครูต่างชาติมาสอนภาษาอังกฤษเพื่อรองรับ AEC ที่จะมาถึงในไม่ช้านี้ ถึงแม้ทางโรงเรียนพยายามที่จะพัฒนาการเรียนการสอนให้เป็นสากล แต่ก็มีอุปสรรคในการทำงาน เพราะงบประมาณมีจำกัด
ติดกระจกตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของข้างในเราก็ทำฝ้าเพดาน
โรงอาหารและห้องครัวก็เช่นกัน ปรับปรุงใหม่โดยกั้นผนัง ฉาบปูน ทาสี ติดตะแกรงที่ได้ทั้งความสะอาดและเป็นสัดส่วน เงินเหลือก็ยังใช้ปรับปรุงห้องน้ำใหม่
ทา นะครับปูพื้นแล้วก็ทำฉาบทาสี
ได้ทั้งสุขลักษณะ
นะครับตรงการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำเปลี่ยนเรื่องของหลังคานะครับเปลี่ยนเรื่องของพื้นนะครับปูกระเบื้องแล้วก็ทำประตู ทาสี
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอสนับสนุนต่อยอดการศึกษา โดยมอบทุน 200,000 บาท ให้กับโรงเรียนบ้านด่าน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 87 พรรษา